ดีครับ วันนี้ต้นปาล์มจะพาไปเล่นน้ำที่เขายาวกันครับ ไปกันเลย
อ่ะ ให้แม่พากย์ดีกว่าเนาะ
ครับ ผมไปเล่น
โอ้ นางก็ลงไปเล่นน้ำเลยจ้า ยังไม่ทันได้ทำอะไรเลย สั่งกับคงกับข้าวก็ยังไม่ได้สั่งเลย นางลงไปแล้วจ้า อะโดดตุ้ม พี่ปายก็ไปโน่นแล้ว ไปด้วยกันจะสองคนพี่น้อง อ่ะ ยังไงดี อ่ะ สองคนพี่น้องอยู่นู่นจ้ะ อ่ะ มาดูกัน คือแบบ เขาก็จะแป๋งซุ้มกั๋นแล้วเนาะ บ่าเดี่ยว เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเนาะ 2-3 ปี คือโควิดมาไง ก็ไม่มี ที่เรียกขัวยาวก็คือสะพานสีขาวยาวๆ เลย เขาว่าถ้ากั้นใจตั้งแต่หัวสะพานไปถึงปลายสะพานอย่างเงี้ย แล้วก็อธิษฐาน เขาว่าจะเป็นจริง ดิฉันได้ครึ่งสะพานค่ะ หายใจไม่ออกจะตายค่ะ <laughs> อ่ะ สองพี่น้องคะ ทำยังไงคะ ทำอะไรกันคะ น้ำไม่ใช่ลึกนะคะ มันประมาณเนี่ยนะ อันนี้ต้นปาล์มมันนั้น นอนไป เนี่ยมันไม่ใช่ลึก ถึงอกเหรอ น่าจะประมาณนั้นแหละ ไม่ใช่ลึก มันไม่ลึก แล้วก็น้ำมันไหลตลอด อ่ะ ขึ้นแล้วเหรอ จะกลับกันหรือยังคะ โน นางบอกว่า โน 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 ไม่กลับ อ่ะ ก็เล่นไปจ้ะ เล่นเล่นไป นี่ น้องคนนี้ นางเล่นกับน้องคนนี้จนค่ำจนมืดเลยนะเธอ วันนั้นไปอ่ะ อ่า พักกินน้ำโค้กแป๊บนะครับ แล้วก็กินไก่ต่อจ้า อ่ะ อร่อยมากลูก กินเข้าไปค่ะ อันนี้คืออาหารที่สั่งมานะคะ มีเกาเหลา มีตำส้มเนาะ มียำรวม มีทอดลูกจิ้น ทอดไก่ปิ้ง ลูกจิ้น อะหยังพวกนี้นะ แล้วก็น้ำอย่างก็น้ำลำไย <laughs> กินเข้าไปค่ะลูก เอาข้าวเหนียวยัดเข้าไปด้วยค่ะ เออ นั่นเนาะ นั่นเนาะ กินเข้าไปลูก
พอยัง ขึ้นได้ยัง
ปีกไก่เล็กก็มาจ้า ไปแล้วนะ บ๊ายบาย